แล้วจะตีกันไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาได้ค่ะเด้อมื้อนี้พามากินตำหอยแครงพ่อพี่น้องคะกินกับหอมดองพี่น้องหอมดองเอามานำนะคะตำหอยแครงกิโลนึงค่ะพี่น้องตำแบบแกะเปลือกมาโตบ่ใหญ่ปานใดค่ะคุณเจ้าค่ะ ตำน้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆค่ะ ป๊าดน้ำลายแตกแห้งสดก่อนเจ้าหวาพี่น้อง ปกเคี้ยเคี้ยเมิดแม่มุเจ้าค่ะได้ปาดเครื่องมา อืม แซ่บแห้ง สดๆเลยซื้อมาใหม่ หอมแขก หอมแขกคุย แมวไฟน่าจะไปอยู่ตรงนู้นทำไม มันมาอยู่ตรงนี้มันเป็นมืดๆ อืม
这是光光的在在开三年。
มาละ พี่บอกนึงไงฟังแบบถ่ายคลิป แล้วจะตีกันไหม เดี๋ยวถ่ายคลิปกันพี่บอก ก็เอียงมาทางนี้ครับ อืม เอียงมาทางเหรอ เอาไปมันเป็นแตงแรงแตงแรงแบบ อืม หลายค่ะเนี่ย อืม แมวดูโทรศัพท์ให้หน่อย ดูโทรศัพท์ให้หน่อย อืมก็มาขมอ่ะ สั่งเลยนะแมวเพราะจะเสร็จแล้ว ดู หืม แมว คนขโมยโทรศัพท์ไปแล้วคนก็ วิ่งเข้าไปที่ห้อง <laughs> คนบอกว่าไม่มีแบตทับหน้าเศร้าๆจะร้องไห้ อืม แซ่บ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่เปล่า ออกไปซื้อของไงก็แม่พี่น้องไปเมื่อเที่ยง ไปเมื่อทุกคนนะหาคน ซื้อคน บัดกลับเลยพี่น้องทางทางมันกับถนนมันเป็นสองเลนกับสองเลนอยู่ค่ะเอ้ย กับขาไปขามาเลนเดียวเออละไปไปอันนึงกลับอันนึงมันก็เป็นถนนของบ้านใน ประมาณในซอยพี่น้อง อืมซอยกลับบ้านนะก็มีรถจอดน้ำขางข้างเนาะพี่น้องมาเลยเนาะรถก็จอดน้ำขางข้าง อืมไอ้แม่ตีโค้งมาพี่น้อง บัดนี้รถมันก็ติดช่วง รถข้างหน้าก็มีแล้วก็รถสวนมาก็มี แล้วบัดนี้เฮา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 สิมันสิแงกรถแห้งบ่ได้พี่น้องเพราะรถมันหลายอืมก็บ่แม่นว่าหลายแห้งเดินบ่ได้เด้ เดินได้อยู่แต่ว่าถนนมันแคบ ตีรถเลี้ยวโค้งมาพี่น้องก็มีรถรถก็จอดอยู่ข้างทางฝั่งทางนี่อ่ามองพวกมันตีตีโค้งมาปั๊บรถก็จอดอยู่ตรงนี้เห็นบ่มอไซค์คันหนึ่งพี่น้องมันก็ขี่มาสิแซงเฮาออกไปแซงแซงใส่พี่น้องมันก็สิแซงใส่ไปแต่ว่ามันแบบแคบแห้งพี่น้องระหว่างรถสวนกับรถที่จอดอยู่อ่ะเออคิดออกบ่มันสิแซงไปเป็นรถคันนั้นมันได้เป็นประมาณสิเสียหลักอะพี่น้องมันก็เป็นบางงอกบางแงกบางงอกบางแงกนะอืม บัดนี้รถเท่าสิไปก็ไปบ่ได้ไอ้แม่ก็เบรกรถพร้อมเพราะว่าข้างหน้าเขาก็หยุดคือกันน่ะนะบ่มันเป็นทางแยกหรอไหมคะ บัดนี้ไอ้แม่ก็หยุดรู้บ่มันเฮ็ดจังไดบัดนี้มันก็มองมันมันขับพอมันแซงเขาเวินไปพอมันแซงรถมันไปปึ๊ด หันหน้ากลับมาแล้วมันก็ขี่กายไปมันก็ว่าเอ้ยมันก็แน่มันคือกันเพราะว่ามันก็เห็นรถตอนที่มันสิชนมันก็คิดว่าอุ้ยบอกห่านี่ชนรถกูคักๆคิดในใจนะ บัดนี้มันยังบ่ชนนะ แต่ว่าแคบแห้งเลยพี่น้องแคบแห้งทางอะแคบแห้งก็ไปวิทย์ได้หน่อยเดียวอะ บัดที่นี่พอไปฮอดแล้วแล้วมันเป็นทางแยกพอดีรถมันก็กำลังสิออกโตไปมันก็มันก็สิเป็นออกพุ่งแน่หน่อยนึงบ่รถมันก็มอไซค์แซงปื๊ดไปขลาดเบรก มันน่ะขลาดเบรกบ่แม่นหยังเด้ตั้งใจบ่มีรถแล้วบ่มีรถแล้ว รถบ่มีแล้วพอถนนมันก็มีรถแน่กับช่วงช่วงที่เว้นมาแรกๆมีรถแต่ว่าตอนนี้บ่มีรถแล้วนะมันเป็นถนนในซอย ขนาดเบรกตั้งใจพี่น้องให้เขาเบรกรถไอ้แมวกับแบบคำว่าเบรกมันก็สิชนท้ายรถเขาอะนะมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะไอ้แมวก็เลยได้เบรกพี่น้องเบรกบอกแห้งเลยแบบสิหัวซักค่ะนะรู้ว่ามันเป็นจังไดบัดนี้มันหันหลังมาหันหน้ามาแล้วมันก็ว่ายกนิ้วกลางใส่พี่น้อง ไอ้แมวก็แบบไอ้แมวก็จืดแห้งคุณผู้ชมค่ะจืด <laughs> มันคิดในใจแล้วแบบ ยิบกล้องสิทายสิทายมันไว้ว่าพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้อ่ะ นั่นแหละแต่ว่ามันก็ทายบ่ทันพอมันมันเผ็ดแล้วมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มองหน้าเฮายกนิ้วกลางใส่เฮาก็แบบเฮ็ดกวนตีนใส่เลยนะคะมันเลยปาด มันนี่ขึ้นเป็นเป็นแบบพึบๆเลยแต่ว่าไอ้แมวก็เซยพี่น้องขับรถแบบเซยมันก็เลยว่าแมวเห็นบ่เขาอ่ะยกนิ้วกลางใส่แบบประมาณเขาเขายกอันเฮ็ดบ่ดีใส่อ่ะไอ้แมวว่าเห็นอยู่เราเป็นหยังว่าซ้ำไอ้แมวว่าเออก็บ่เป็นหยังหน้ารถมีกล้องบ่วันว่าไอ้แมวก็ว่ามีก็มีกล้องหน้ารถไปหยัง กูเอารูปออกมาได้บ่วันว่า มันศูนย์นะพี่น้องศูนย์แห้งนะแบบอุ้ยเป็นหยังคือเป็นมารยาทซ้ำคักปานนี้ขออนุญาตด่าพี่น้องขออนุญาตเว้าบ่เพราะเลยมื้อนี้ แบบ ก็น่าจะคิดได้ว่าเออมันเจ้าของผิดหรือเปล่าหรือว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจเพราะเฮาเป็นรถใหญ่เนี่ยพี่น้องรถใหญ่มันมันเบียดมันก็มันเฮ็ดได้อยู่แค่นั้นน่ะเออนั่นล่ะ อุ้ยว่าคนมาเลยเนี่ยคันมันเจอคนที่แบบว่าใจฮ้อนเนี่ยว่ามันในแมวนี่พี่น้องอู้รับรองได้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 สะกันเลยอ่ะบักอันนี้ก็สิบักคนที่เนี่ยเขาก็สิมันก็สิว่ามันพ่อโตอยู่พี่น้องคันมันจอดมีเรื่องกันมันก็อาจสิซัดเฮาเลยก็บ่จักอ่ะเพราะมันก็เอา หน้าตาเอาเรื่องอยู่อ่ะกับ สิว่าอายุหลายแล้วก็บ่พี่น้องประมาณวัยรุ่นอยู่ดอกวัยรุ่นก็บ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นเด้ก็วัยรุ่นรุ่น ใหญ่แน่แล้วอืม โอ้ยศูนย์น่ะพี่น้อง <laughs> หามเอ้ยว่ะแต่มันก็บ่ได้โวยวายหยังมันก็แค่บอกกับไอ้แมวนั่นล่ะแต่มันก็ศูนย์บ่ศูนย์ศูนย์เลยล่ะแต่ไอ้แมวเนี่ยนั่งซื่อๆแบบ ชักศูนย์บ่ศูนย์ไอ้แมว <laughs> นั่นล่ะพี่น้องก็ไม่ได้ซะกันคือมันอุ้ยขันคือบ้านน้องพี่น้องเนาะอุ้ยนี่ล่ะเขาได้ฆ่ากันตายยิงกันตายมันก็จะเป็นคนอารมณ์คือวันนี้พี่น้อง <laughs> แบบว่าศูนย์ขึ้นเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าสิไปฆ่าเขาตายนะแต่ว่าความรู้สึกว่ามันศูนย์น่ะนะมันก็บ่แปลกใจแล้วว่าอยู่บ้านเฮาขับรถปาดหน้ากันยังซื่อๆยังคือได้ตีกันได้ฆ่ากันน่ะนะความรู้สึกก็สิเป็นคือวันแบบนี้พี่น้องอุ้ยศูนย์ขั้นแขวอ่ะ แบบขนาดเบรกรถตัดหน้ารถเฮาแล้วก็หันหน้ามาเฮ็ดมือใส่เฮาแบบจังซี้พี่น้องยกนิ้วกลางใส่เฮาแล้วก็แบบ แบบเฮ็ดหน้าตาใส่แล้วมันก็ไปอ่ะขับรถขับรถก็บ่มันไปธรรมดาพี่น้องก็แบบไปแบบอุ้ยจังซี้น่ะหั่นล่ะศูนย์พี่น้องบอกคำเดียวว่าศูนย์สิไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องก็บ่บอกให้ฟังซื่อศูนย์นั่นล่ะศูนย์แต่ว่าก็ลงแล้วตอนนี้แต่ว่าอยากบอกให้หมู่เจ้าฟังซื่อว่าทุนอยู่นี่ก็มีคือกันพี่น้อง คนทุกประเทศ ความกวนตีนนี่มีทุกประเทศพี่น้องค่ะขออนุญาตใส่คำบ่สุภาพมื้อนี้ไปแล้วไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เล่าสู่กันฟังค่ะเศร้าศูนย์แล้วล่ะตอนเนี้ยได้บอกสู่หมู่เจ้าฟังแล้วเศร้าศูนย์แล้ว <laughs> สิไปแล้วค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนนะคะแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ช่อง YouTube Wern Woei ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด้อขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมดสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะ